ครับ เนื่องจากผมทำงานอยู่กับ ชมรมผู้สูงอายุบ้านเปือย เห็น ผู้ที่มาร่วมชมรมของผมเนี่ยป่วยเป็นโรคไตไปฟอกที่โรงพยาบาลหลายคน แล้วการไปของแต่ละคนนี่ก็ลำบาก การเดินทางไป ฟอกไตในเมืองเป็นการลำบากมากน่าสงสาร ก็เลยคิดอยากจะ กราบ เรียนคือท่านพระครูปริยัติวีราภรณ์นำลูกหลานในอำเภอเลืออำนาจสร้างอาคารฟอกไตให้โรงพยาบาลเลืออำนาจเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องชาวลือครับผม
เจริญพรพี่น้องพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกท่านพร้อมกันร่วมแสดงพลังของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ สร้างอาคารสังฆประชาพัฒน์เพื่อเป็นสถานที่ให้บริการพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ โดยการยกเสาเอกวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะทำบุญขึ้นอาคารมอบตึกวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันแสดงพลังสืบสานเจตนารมณ์ร่วมกันขอเจริญพร
ครับสำหรับโรคไตวายเรื้อรังระยะที่ห้านะครับเป็น ระยะที่จะต้องเข้ารับการรักษาโดยการฟอกไตทางหลอดเลือด โดยปัจจุบันเราพบว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นในทุกๆปีนะครับ โดยผู้ป่วยบางรายก็ปฏิเสธการรักษาในการฟอกไตทางหลอดเลือดเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของการเดินทางไปฟอกไตทางหลอดเลือดที่ต่างอำเภอ ทำให้ไม่เป็นไปตามแผนการรักษา ดังนั้นนะครับเราในฐานะเป็นโรงพยาบาลชุมชนแห่งเดียวในอำเภอลืออำนาจ จะต้องจัดบริการ ฟอกไตทางหลอดเลือดขึ้น ให้ได้นะครับ โดย มุ่งหวังเพื่อจะเพิ่มการเข้าถึงบริการของผู้ป่วย ลดการเดินทาง และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย เป็นความโชคดีนะครับที่เรามีภาคประชาชน คณะสงฆ์ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการ ก่อสร้างอาคารสังฆประชาพัฒน์แห่งนี้ขึ้นครับ แล้วก็มอบให้กับโรงพยาบาลลืออำนาจ เพื่อใช้ในการเปิดบริการ การฟอกไตทางหลอดเลือดให้กับประชาชน ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะที่ห้า กับผมนายแพทย์สุเมธแสงอ่อนผู้อำนวยการโรงพยาบาลลืออำนาจขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นอย่างสูงที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนให้เกิดอาคารนี้ขึ้นครับผม